ไปถ่ายรูปข้างหน้าด้วยกัน ทีนี้ในการเข้าถ้ำเนี่ย ในถ้ำเชียงดาวเนี่ย นอกจากถ้ำหลวงที่มันมีไฟไปตลอด อันนี้คือถ้ำธรรมดา แต่ทีนี้กลัวเข้าไปแล้ว เวลามันจะมีคน ถือตะเกียงถืออะไร ไอ้พวกนั้นเขาก็จะชวนเรา ไปถ้ำที่แยกออกไป ถ้ำแยกออกไปมันต้องมีไกด์แล้วก็ มีตะเกียงทั้งมุดทั้งรูทั้งน้อยอะไร มันก็สวยอยู่ แต่กลัวพวกเราเผลอไปกับเขา แล้วมันจะนาน
โอเค ไม่ต้องไปกับเขานะคะ
ค่ะ ก็คือเราจะไปถ้ำหลวงอย่างเดียว ถ้ำที่มัน เป็นถ้ำปกติ ปกติ ถ้านั้นเวลาเข้าไปแล้วเขาบอกไปถ้ำนั่นไหมคะนี่คะ ก็จะไปกับเขา นั่นคือจะต้องมุดต้องลอดต้องอะไรไปงาม มันจะนาน ค่ะ ท่านผอ.บอกไปได้ไม่เกิน 13 คน เดี๋ยวจะเข้าไปด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้วย แต่อธิบายก่อนเนาะ